ก็ขอกราบสวัสดีชาวโลกที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยครับผมวันนี้อยู่กับผม The Dark Win ครับ วันนี้ก็จะมาสอนจูน GTR R35 ครับผม เห็นมีคนขอมาเยอะมากเลย ผมก็จะลองมาจูนให้ดูแต่อันนี้จะเป็นสูตรทางสั้นนะทางยาวสู้ไม่ได้นะอันนี้คือแบบสูตรยังไงอะวิ่งสั้นอะทางสั้นอะ400 เมตรอะทางหน้าเบอร์เกอร์เหมือนเดิมเลย ก็จะออกตัวเกียร์ 4 เหมือนกับปอร์เช่เลย สูตรนี้ เอาง่ายๆคือ GTR เนี่ยมันวิ่งไม่ถึง 6 วินะครับผม มันจูนไม่ได้เอาง่ายๆมัน 6 วิไม่ได้ครับผม เพราะว่า CC มันไม่เหมือนกับปอร์เช่ไง CC อันนั้นมันลดความเร็วแต่อันนี้มันเหมือนแบบรถสปอร์ตผสมความเร็วแต่ว่าความเร็วมันไม่ได้สูงสุดขนาดนั้น มันก็อยู่ที่ 7 วิกว่าๆครับผม 7 วิต่ำสุดของอันนี้น่าจะเป็น 7.59 นะแต่ถ้าต่ำกว่านี้มันก็มีคนทำได้นะแต่ว่าผมทำไม่ได้ไงผมทำได้แค่สูตรของผมเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยครับว่ามันจะวิ่งกี่วิไปเลย โอเคครับทุกคนเราก็ได้คู่แข่งเป็นแลมโบสีดำนะผม อย่างแรกให้เราใส่ขึ้นมาเกียร์ 4 เลย อะไรนี่อ๋อเพิ่มเพื่อนใส่ขึ้นมาเกียร์ 4ครับผมแล้วเราไปลองกันเลยครับว่ามันจะวิ่งกี่วิ เอาฮัลโหลไม่มาล่ะ มาครับจังหวะนี้ไปแล้ว กี่วิครับผมมาดู กี่วิ 7.62 นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผม ทางยาวเนี่ย max speed เนี่ยมันจะอยู่ที่342นะผมมันได้แค่นี้ครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็น รถทางสั้นครับผม อันนี้ก็ได้เป็น 7.62 นะผมแต่ถ้าใส่เกียร์ดีหน่อยมันจะได้ 7.59 นะผม มันจะได้ประมาณนี้ ความทางยาวก็ตามที่บอกว่าความเร็วอยู่ที่342ครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูสูตรกันเลยครับไปดูกันเลย โอเคเรามาดูสูตรดีกว่า ว่าผมตั้งสูตรไว้ยังไงครับผม สูตรก็จะประมาณนี้ครับผม รอบก็จะเป็น 4.51 นะครับผมส่วนเกียร์1ถึง3 1ถึง3เนี่ย ไม่ต้องไปสนใจมันครับตั้งไว้สูงๆอ่ะมันจะทำให้ต้นดีครับผม เอาไว้ยังไงดี คือไม่ต้องไปสนใจมันอ่ะผมจะเล่น4 5 6 7 6 7อันนี้เอาไว้เผื่อต่อเกียร์นะผม ทางยาวมันก็เอาไว้ต่อทางยาวอ่ะเอาง่ายคือแบบแข่งกับเพื่อนถ้าเพื่อนท้าก็ยังพอได้นะทางยาว แต่นี้จะเน้นต้นมากกว่าครับผมจะ ตั้งแต่เกียร์ 4 5 6 7 มานะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ ไม่มีอะไรมากนะผมก็มาสอนจูนเกียร์แค่นี้ครับสำหรับ GTR R35 ครับผม ใครอยากให้สอนจูนเกียร์อะไรก็เม้นไว้ด้านล่างเลยครับผมเดี๋ยวจะมาสอนเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมครับ แบบนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
It's the dream.